โอ้ย หมองเก่าเลย
โอ้ยพี่น้อง
หมองเก่าขอนเก่าเลยจ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็ออกบ่หลายเท่างวดที่แล้วเนาะ
เนาะ
แต่ว่าก็โอ้ย
โอเคโอเค
โอ้ยพี่น้องเอ้ย หมองเก่าเอาโลดต่อไปพุ่นก็บ่ออกคือเก่า เบิ่งเนี่ย
ออกมานั่งมานั่งนี่เลย
เอาให้พี่น้องเบิ่งในเด้อจ้ะนี่เด้อเอามาเบิ่งน้ำกันนะจ้ะ เบิ่งนี้พี่น้องเอ้ย ขอนเดียวขอนเก่านี่ล่ะจ้าเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยเบิ่งหมองนี่พุ่นน่ะ ดอกกำลังพอดีพอดีเลยจ้ะเนี่ย พุ่นน่ะ แต่ว่าหากออกบ่พร้อมกันมีดอกน้อยพร้อม ปาด
เอาสองนี่
พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ ปาดทั้งนี้ดอกใหญ่บัดนี้พี่น้อง
ดอกพัดที่นี่ว่ามัน
ปาด เอ้ยงวดหนึ่งหันบ่ได้มาเอาเนี่ยหมองเนี่ย
เดี๋ยวพอเพิ่นเอาไปว่าสั่นก่อน้
เอ ย อากลากเลยพุ่นน่ะ
เดี๋ยวผลฟ้ามันจะบ่เกิดอีกป่านนี้เนาะเพิ่นก็ได้หยุดแบบหยุดปั๊บเลยพุ่น
เออ พุ่นน่ะ ห้อยเพิ่นเอางวดก่อนนี่ก็หลายๆตัวเนี่ย
เงี้ย
เอ้ยพี่น้อง
พุ่นดอกบักนึงงาปลายกันนี้
นี่นี่นี่ ปาดว่ามันหลายกว่างวดเขาเอาคนติเนี่ย
เงี้ย
โอ้โหพี่น้องพี่น้องมาเบิ่งน้ำกัน
ส่วนงาปลายไปอีก
นี่ ปาดโถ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  นี่
ที่ไหน
พูดอีก โอ้สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็กลับมาพอกับพ่อสองคนคือเก่านะจ๊ะ
สวัสดีครับผม
ขอนเก่าหมองเก่านะจ๊ะ
เมนไม้เก่าเลย
หลังจากมื้อนั้น ได้ฟ้อนย้อนใส่แล้วก็เขาก็บ่ได้ขึ้นมาบอกน้องชายมาเบิ่งก็บ่มาเบิ่งอีกเทียเนาะเห็นแตาห้อยเพิ่นเอาพี่น้องเต็มอะ
เนาะก็จะดกคักอยู่
เนี่ย เต็มอะเนี่ยปานนี้ดูคักอยู่ละ <laughs> จ้ะมื้อนี้เขาขึ้นมาก็บ่ผิดหวังคือเก่านะจ๊ะพี่น้อง
เมน
ยังเต็มคอนอยู่ ฝากไปบอกบ่าวดอนน้ำเด้อจ้ามาเอาอีกแล้วล่ะ
เวลา
<laughs> เจ้าบ่มาเอาลายคอยมาเอาอีกแล้วล่ะ
เออ
จ้ะ ไป ลุยน้ำกันเลยจ้ะพี่น้อง บอกแล้วก็ยาวสั่นแหล้ว
เอาหลายซุปเนี่ยล่างซุปจ้ะ
มีเทิงซุปเทิงแกงเนาะ
เนี่ย
แกงก็มี
หลายรุ่นหลายจังสิละดี ผู้อยากซุปก็มี ผู้อยากแกงก็มีคือกัน
บ่าวบันก็ ใหญ่บอกให้มาเบิ่งก็บ่มาเบิ่งเนาะ ฮะ ต้นติ ข้าม หน่อยๆคุณก็มีเท่าบ่
อู้โหไล่ไปเลย หักกันตัว นี่พี่น้อง
<laughs> ค่อยเอาอีกแล้วเด้อมื้อนี้เด้อ <laughs> โอ้ยเจ้ะ ไต่ขอนเนาะไต่ขอนหลายตัวน่ะ
เนี่ย พูดอ่ะ
เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยว พุ่นน่ะไต่ขอนน่ะ ยังบ่เบิดเด้อเฒ่าไต่ขอนก็ได้
เดี๋ยวเอานี่ก่อน ปวก
ยังไม่อีก อีกหน่อยนึง
ทางไหน
นั่นละ
ก็คือตัวนี้ ดอกหนึ่ง
พูดอะไต่ขอนเนี่ยโอ้ย ตายอยู่ดิหมองนี่เดี๋ยวเบิ่ง <laughs>
พี่น้องยางแล้ว ก็ขอนหนาก็มีอีกอยู่จักสิออกบ่ออกกับบ้านรู้เนาะ
ไต่ขอน จัดการเลยติเถอะ
เอานี่แหละ
บ่ถาเลย <laughs> นี่ละนี่ซื้อขาเนี่ย
เฮ้ยสุกเฮ้ยแกงพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวจังไปเบิ่งหมองอลังการนะพี่น้อง เฮ้ย วัด
สมคิดฮอดเนาะ
สมเลย
จ้าสิว่าเบิ่งหลายมือได้พี่น้องบ่ได้มาเสีย
ก็บอกให้น้องมาเบิ่ง เลยว่ามาเนาะ มันเน่าเราก็บ่แล้วเนาะ
เป็นแดงๆเลยเนาะ เอาใช่ละ
บ่แม่น เออนั่น
เนาะเจาะ
กิน จั่งใดล่ะเท้า
มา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 พี่น้องมาเก็บไฟเลยโอ้ยบ่แล้วง่ายเด้เนี่ย
จวดจวดจวดเลย โอ้ย ที่เก่าเวลาเดิมขอบคุณเด้อเจ้าที่เจ้าทาง ขอบคุณหลายๆ
มันขนาดพี่น้องเอ้ย
เห็ดขอนนี่จะมันเก็บง่ายติ เอาทีละฝั่งบ่
ค่อยๆเด้ ฮะ
เอาฝั่งนี้ละก่อนเออ
เห็ดขอนเนี่ยเก็บง่ายอีก
โอ้เอาทาไม้กันเด้อพี่น้องเอ้ย เอาทาไม้ก่อน พี่น้องบ่เห็นหม่องดกๆนำเนาะพ่อใหญ่เอ้ยเอาคักๆเจ้า อุ้ยเนาะสมเฮามาอยู่เนาะ
สมคือฮอดคัก
คิดฮอดอยู่เด้อ
บ่ผิดหวังเลยพี่น้อง
โอ้
แต่ว่าห้อยเขาเอาไปบ่หน่อย
แม่น
งวดก่อนน่ะ มันก็เลยบอกเหมือนกันเนาะ
เนาะ ไม่หยับหมอ
ว่ามื้อนี้เขาเก็บไปก่อนแล้วเด้มันก็เลยออกอีก
นุ่งก็หลาย โอ้บ่ได้ฟ้อนนำเลยว่ะ ลืมฟ้อนนำ ดีใจหลายพี่น้อง บูขึ้นมาพอโอ้ย บ่เมื่อยจักหน่อยเด้อย่างบูมานี่ ทีละฝั่งทีละฝั่งเออ ดอกอ่อนๆหน่อยๆก็มีเนาะ
แม่น
บ่รุ่นเดียวเบิด ดอก
นี่จังเสียติ
จีๆอยู่ก็มี
ค่อยดีคอนเนี่ยเก็บง่ายๆพี่น้อง
ดึงสองมือเลย
โอ้อันนี้เป็นนอนครับ อยากกันมีลมเป่าเนาะ
นอนบ่เอาเด้
เสียงรถมาหรอ ออกมาแล้วก็รถมือ อันนี้กัน ทางนี้ ได้ไหม เอา อันนี้แม่นบ่เนี่ย
นี่หัน
มันเปียกขึ้นอยู่เปียกเถอะ
ตดมาขอนนี่ได้เนี่ย
ฟังเสียง
โอ้ย เต็มตา
ลองมาหัวก่อน แล้วก็เก็บก่อนแล้ว ถาบ่ได้แล้ว
เต็มถุงอีหลีตัวนี้ โอ้ นี่เป็นสั้นนี่ตัวนี้
เบิดแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ยัง ยัง
โอ้
โอ้โห ยอดเห็ดที่ใด ยังเหมือนเดิม อ่อนๆ ทั้งนั้นเลยพี่น้อง เห็ดแกงเลย โอ้ หมานคือเก่าล่ะจ้ะ มื้อนี้ก็ได้ เฮ้ย ขาวเลยสวย บัดนี้ จวดบ่
ได้หน่อยนึงก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะ ได้
อยู่ต้นนี่
ซุป กำลังซุปแซ่บเลย พูด
ดอกบักใหญ่บักใหญ่
คอนผักคอนนั้นออกให้เต็มคอนเลยก็ได้เนาะ
สิเป็นเห็ดซุปบ่พี่น้อง เห็ดซุป เอ้ย ดอกนี่แม่ เบิ่งดู ปลายขาว งามอยู่ ตายขาวทั้งแห้งแล้วละมั้ง โอ้ยแต่ว่าออกบ่ดก
เนาะ
ออกบ่ดกก็งามอยู่
เห็ดแดงมาเจียมแต่แล้ว
สัง บ่เต็มขอนเนี่ย
เห็ดแดงมาเจียมเนาะ
ง่างเหงาบ่ออก เด็ดอยู่นั่นแหละค่ะพี่น้อง มาเด้อเถาเอ้ยมาเด้อมาเด้อ พุ่นน่ะ นั่งเต็งไว้นี่นี่ มันสีเดียง พุ่นน่ะ เราจุ่มผลก้อนก็
โอเคโอเคพี่น้องอู้บาดฟันอยู่บ่อให้เก็บ
ถุงที่สองบ่เท่านะ
ก่อนที่สองพี่น้อง
บ่ถุงที่สองบ่สันเด้อัน
โอ้เออแม่นอยู่ อุ้ยหมานอีกแล้วขอนที่สองหมานอีกแล้ว อ่อนๆทุกดอกเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งพอสุอยากแตกอยู่เนาะตะบางเหี่ยวเนาะ
เอาอันตัวอันนั้นคือบ่เอา
โอ้บ่เห็น
ไหนขึ้นได้เบิดน่ะเนาะ
เนาะจ้ะ
เออกินหน่อยๆแล้วน่ะ
เหี่ยวเลยอ่ะ
ขนาดเต็มกว่านี้แม่นบ่
แม่น
เนียนตึ๊บเลยเหรอ
มันกระเจาะ แต่ครึ่งหนึงก็เอาพี่น้อง <laughs> เสียดายมัน
ไปแกง ไปหมกมองในเปียงนี่ก็แกง
เออแม่นอยู่
ว่าหันน่ะหมกเขา
หมก ต้องสาดไปห่อเนาะ
จ้าหมกแซ่บๆว่าสิหมกมื้อใดก็บ่ได้หมกสิแกงมื้อใดก็บ่ได้แกงดอกพี่น้อง เพิ่นมาเอาไปเบิด
ออเดอร์หลายๆพี่น้องเอ้ยบ่คู่กัน
เมื่อผู้บอกให้ส่งน่ะบ่ได้กินดอกจ้าอันส่งน่ะ เพิ่นมานั่งท่าเอา
โอ้ อุ้ย สาวงามครับ
หมดจอพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
หมดจอเบิดพี่น้องเอ้ย
ป๊าดแต่ละดอกอีพ่ออีแม่ เฮ็ดจั่งใดสิสร้างเอาได้แล้วนี่ เอาไปซุป เห็นจีแล้วไว้อยู่ละบ่ได้มาเอา หนังดำ ทิ่มมาไปเถอะ เงื่อนได้ถึงละ
นั่งทุบแซ่บเลย หมดเจาะเนาะ กัดหอดคน
อุ้ย กัดมันดอก
มดงามจ้ะเนี่ย ใครอยู่มดงาม
เป็นมดขั้นนั่นติ
มดคันบ่อย
โอ้ มาเนี่ย ไปซุปกันพี่นะ โอ้ย พุ่น
มีพอดอกปะ
ป๊าด มีแต่ดอกบักหนาๆ เลย
<laughs> พ้ออีกแล้วพี่น้อง พ้ออีกแล้ว หมาน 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 ไม่ได้กับหมาน
ดอกหนาเลยพุ่นน่ะ อุ้ย แกงได้เลย อีกดอกนึง
ไป
หั่นละ เอ้ย ย่างไปขอนพุ่นเลย ขอนพุ่น ขอนพุ่น
ปอด จริงๆ บางครั้งนี่พี่น้องดู
เอ้ย ดอกอะไรมากระดักกระดอน
โอ้ อันนี้เหี่ยวเลย
เป็นไง
กำลังสุกแซ่บ
เอ้ย อ๋อ แต่เสียดายแท้ <laughs> บ่ได้มาเอาพี่น้อง เอ้ย เบิ่งเนี่ย เห็นจีเพิ่นไว้แล้วบ่ได้มาเอาไหม เอ้ย
โอ้ มันงามกะกัด
กัดข่อยคือกัน ก็พอเนาะ นอนก็กินเนาะ แดงแอดแอดบ่ ผู้ดึง <laughs> โตซ้อนแท้
โอ้โห บอก
ไถไปน้ำบุญ เบิ่งมันนี่นะ แต่สิได้
กินเบิดเนาะ
กินเบิดเลย
ไปกิน
เบิ่งเนี่ย นอนเล่น ต้องดึงออกพี่น้อง เทื่อเราสิเกิดอีก
เดี๋ยวเอาไว้แบบนี้
เฮ้ย ได้กิน โอ้ย กัด
ลิงบ่รู้
ถิ่มไปเลยวะ บ่แล้ว
พูดอะ พี่น้องเอ้ย หล่นลง
เบิ่งน้ำเปียงมันนี่ก็ได้ปะ
เนาะ เออ ได้ เอาคนเฮ็ดเล่นไปนะ เก็บเอาไปแกงต่อเนาะ
เอาตัว
ดอกงามอยู่ หมดงามพร้อมตัวนี้ เอาเลยล่ะ
ถึงสิบ่บินก็ซ่างแล้ว ดอกใหญ่คือหยัง ผู้หนึ่งอยู่เทิงเลยพี่น้อง ผู้หนึ่งอยู่ล่าง
<laughs>
ไต่ขอน
ท่วมหัวพอดี
กองอีเหล่เด้
เอา <laughs> กองอยู่ซื่อๆน่ะโอ้แต่เสียดายเนาะ
กอง เนี่ยเฮ็ดตกซ้ำมัน พุ่นเอาดอกพุ่น
โอ้อยากกินมาบ่หน่อยตัวเนี่ย
แม่น
บ่เห็นล้นแล้วกินข้าอะไรเนี่ย ก็ได้กินนั่นแหละ
ดอกอยู่พี่ ดอกบักใหญ่บักใหญ่เลยพี่แม่ เอ้ยจะมาเบิ่งดอกมันนะ
พี่บ่เห็นป้าดโทษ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 
ดอกอีพ่ออีเมีย เอ้ย
โอ้เหี่ยวกับมีเนาะ
นอนกิน เอ้ย
โอ้ดอกบางไงบ่เฒ่าเด้น่ะเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งดู
มื้อนี้บ่ได้ก็ตามาพี่น้องใส่ถุงยาง เต็มไปแล้ว3ถุงแล้วนี่ถุงที่4
ครับพี่น้องเอ้ย
ข้างล่างก่อน
คนหมานกับหมานคือเขาเนาะ มาสวยกับหมาน
ถ้าสิมัน
เนี่ย
แต่บ่มันยางลงไปเนาะ ตกเลย
พูดล่ะเอาเบิ่ง
ย่างมาเลย
เฮ้ย เอาหมดกะกัดพอหมดบาดเนี่ยโอ้ย มีดอกน้อยบ่ดอกอ่อนมีบ่
โอ้ยนอนกินเบิดนะ มีตัว ดอกอ่อนกับมี เหยียบดีแล้วอุ้ย โห ยางงามเลยอ่ะหลายอยู่
ดึงมาอยู่กันที่ไหนนี่ โอ้แตกไหมก็มีกันนะ
แม่นเห็นอยู่หันก็เห็นอันนึง
3-4 ดอกอยู่ ก็สิค่อยทยอยเรื่อยๆเนาะ
เราอุณหภูมิใดติ
แม่นเนี่ยจังซี่เนาะ
แม่น เดี๋ยวเห็นแล้วข้างล่าง้
โอ ซุปแต่เนาะหั่นน่ะ
สงสัย
มาเที่ยวก่อนบ่เห็นเนาะ
โอ้ท่านออกเนาะ
ว้าวพี่น้องเบิ่ง
ห้อยกินนะมันปูดมันปูด
กินดิ
อุ้ย
เป็นสั้นๆอยู่เพียง พูดอ่ะ
อุ้ยดอกอ่อนงามปอม
บ่ได้อยู่ทางใต้เพียง จ้ะไต่กลับนี่จ้ะ
พูดเก็บไปได้พี่น้องแต่ว่า
เออพี่น้องเลย
มือกล้องเด้ไปได้
ดีมากบ่ได้พี่น้อง
เด้ไปบ่ได้อีก โอ้บ่เห็นน้ำนี่ละ
พูดอะ ไปเทละกำนะ
มองนี่จังไดนี่
เดี๋ยวไต่กับมันเบิดได้เพีย ลีไต่เพีย
โอ้
เอ้ย พูดอะ ใช่ล่ะ
นี่
เพียนี่ไต่เป็นสั้นๆอยู่
เอามุมนี้ละเอา เอา ญาติกันเก็บ แต่ว่านั่นสิไปได้จังไดล่ะบัดน่ะ เก็บบ่เด้อผู้ชายอยู่เทิงโคกนี่ละ เข้าไปนำบ่ได้เด้เฮ็ดจังได
โอ้อ่อนอยู่ เดี๋ยวเบิ่งไกลๆว่ามันเห็ดซุปไหม นี่นะกำลังแกง
จัดไป เอ้ยถ้าอันกระแตบ่กินก็สิ ม่วนหลายอยู่ เห็นแต่ตอเว้ย <laughs> อ๋อ
โอ้เป็นพี่น้องเอ้ย
แข็งบ่ว่าติ เอาละเนาะค่ะพี่น้อง มาถึงช่วงท้ายของเฮาแล้วจ้ามื้อนี้ <laughs> มาเบิ่งผลงานพี่น้องเอ้ย ว่ามันสิบ่มานปานนี้พี่น้องมาเบิ่งเนี่ย มื้อนี้บ่เอากระตามาจ้ะเพราะว่าบ่ได้หวังว่าสิได้หลายเนาะ <laughs> ว่าสิได้อยู่จัก โล เบิ่งดูมาฮอดพี่น้องเอ้ยพาขอนบินเลยเพิ่น <laughs> เฮ็ดขอนเดียวนี่พี่น้องมึงดู แล้วก็ เฮาก็มาทั้งพี่อีกเนาะ
นี่
ขึ้นมาอีกพี่น้อง <coughs> สองถุงยาง แล้วกันอีกถุงไงนึง โอ้ยบ่คิดว่าสิมานปานนี้พี่น้องนี่มันโศกมันมานหลายมื้อนี่
อันนี้ จัก 2โลเกือบ 3 โลนะพี่น้องเนี่ย นี่แต่ดอกมันแง่มันแง่อ่อนๆอยู่ไงดอกแง่ซื่อ
เพราะว่าเฮามารอมื้อนั้นเฮาบ่เห็นกี่เม็ดตะกี่เดียวเลยพี่น้อง <laughs> ขึ้นมามื้อนี้จังได๋ป๊าด ข้าขอนบินผาอยู่ ก็ ขอบคุณผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมนะจ๊ะขอบคุณ ทุก ไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะจ๊ะ อย่างไรก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เฮาสองคนเด้อจ้ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเราจะได้พ้อกันในคลิปใหม่ต่อไปนะจ้ะพี่น้อง เอาสองคนนี่สิโชคสิหมานสิพาพี่น้องไปหมุนดงหมุนป่าหม่องใดแน่เนาะจ้ะ ช่วงนี้ตามหาตะขอนละจ้ะ ท้ายนี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮง มีสุขภาพแข็งแรง ให้โชคให้หมาน ให้พานให้พ้อ นั่งยองๆ นับเอานับเอาเด้อเงิน ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้เฮาสองคนก็ขอบคุณ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คิดว่าสิพ้อจังซี่พี่น้อง
อันนี้เห็ดสุกพี่น้อง สองถุง อันนี้เป็นเห็ดแกง
ดอกอ่อนจ้า พี่น้อง